สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้าๆครับ ตีห้า ออกจากบ้านมาตีสี่ ตีสี่ยี่สิบ โหเอาเรื่องนะเนี่ยขับรถ ไม่ใช่เอาเรื่องนะครับผมทุกคนผมงงหลงเลย ไม่เคยมา แรกก็ตรงเนี้ยติดป่ะไม่รู้แหละ ดูก็รู้ถ้าไม่ติดก็ลักทั้งโพเด้ เหมือนจะไม่ฮะ เหมือนจะไม่ติด ดูดิ ดักตรงนี้แหละ เดินได้ข้าวมันดำ ติดไหม เหมือนจะเพ่นลักเด้ๆอยู่นะ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ติดก็ ไม่รู้ แต่ที่รู้ต้องดักแล้ว เนี่ยดักตรงเนี้ย เฮ้ย โอ้นี่ไงทุกคนเอาโดนเว้ย เอ้าอันเขียวโดนเลยแรกครับทุกคน นี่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  <laughs> โอ้โหตัวใหญ่ครับ นี่ผมดักตรงนี้ผมจำได้เนี่ย โอ้ โหใหญ่ว่ะทุกคนโอ้โหอีเขียวกินซะเลย วันแรกตัวแรกก็กินเลยอันแรกก็กินเลยแล้ว อืม โอ้โหใหญ่เว้ย <laughs> อื้ออื้อ ผมดักไว้ สิบสามอันทั้งหมด เกือกมาอันนึงแต่ผมเก็บมาแล้วเกือกมาผมดักนู้นโอ้โหเป็นกิโลสองเป็นไร่โลอะ ปากทางเอ้ยไม่ใช่ปากทางปาก คลองที่เข้ามา หลายโลอะดัก <laughs> แล้ว จอดเก็บมาเลยอันเดียว อันนี้ บริเวณนี้ดักไว้ ก็สิบอันละครับไอ้นี่สามฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นอูไกลครับผม มันค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะ ที่นี่ แต่ก็ได้ตัวแล้วไม่เป็นไรแล้ว หนึ่งแต้มแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้มัน มันจะมีตัวอยู่แล้วครับเพราะรถผมยังรีวิวอยู่เลย ว่าเป็นรอยเก้าจริงแต่ว่า น่าจะเดินเดินจริงๆครับ ไม่ใช่เลย เดี๋ยวจะเดินเก็บตรงนู้นกลับมาสองอันแล้วก็เดินเลาะกลับมาทางนี้วนไป ไกลเนี่ย ผมมาไกลเลยแหละ ก็ไม่เคยมาไกลอย่างนี้นะ บ้านตัวเองแท้ๆครับทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เคยไม่เคยได้มาเลย จังหวัดตัวเองแท้ๆคนที่อื่นมาดักหมด <laughs> ตัวก็ยังดีวะ สามอันนี้ น่าดักจริงๆลืม นี่ผมมาลองเชิงนะทุกคน เดี๋ยวถ้าผม มาจริงผมจะเอารถเครื่องมาแล้วเนี่ย อันนี้รถกระบะมานะ ใช่ปะวะ ตรงนี้ปะวะ เนี่ยรอยรองเท้าลงไป โอ้ไม่ติดครับผม นี่ดักซุ่มเนาะทุกคน รอยพังพรเยอะมาก จะบอกให้ที่เนี้ย มันแยกให้ออกแล้วทุกคนเดิน ดักไปแยกรอยออกโอ้โหแยกรอยไม่ถูกกันบางที มันเยอะเกินพังพร มันใช้คำว่าเยอะจัดแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรง ไหนวะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นจำไม่ได้เหมือนกัน ต้องเดินข้างบนทางครับคุณเห็น ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะมีลูกหรือไม่มีทุกคนแถวๆเนี้ย แต่มันก็มีรอยปะปลายครับผม แต่ก็ เลื่อยเท่าไหร่อะ เลื่อยตรงกลางทางนู้นไปทางนู้นอีกสองอัน ข้างๆดงอ้อยดักกับดงอ้อยแหละ เนี่ยอันนึงตรงเนี้ย เห็นรูมันอยู่แถวๆนี้ดักส่ง ติดเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> ก็จะเป็นรูหนูเล็กซะมั้งวะ ฮะ ดูหายไปแล้ว อืมรูหนูเล็กจริงๆทุกคน หายากมากที่นี่ ไม่รู้เขาดักตรงไหนกันครับโซนนี้ ก็พยายามจะหาแล้วนะ มันได้แค่นี้ครับตั้งแต่กี่โมง ตั้งแต่สามโมงสองโมงครึ่ง ผมดักได้สิบสองอันสิบสามอันเกือบมาแล้วที่เก็บ แล้วอันหนึ่ง แค่นั้นแหละครับ กลับบ้าน หาไม่ถูก ไม่เคยมาเลยหาไม่ถูก เลยหาไม่จุดหมายไม่ได้ อันนี้ก็ซุ่มมั่ว ซุ่มมั่วๆนั่นเนี่ย นี่ไง โอ้โห เรียบร้อยครับแม่งเอ้ย เวรกรรม โอ้ เฮ้ย เละเลย โอ้โห คน เวรกรรมของผม มาก็ไกลลั่นทิ้งอีก โอ้โห โอ้น่าได้มากเลย จะได้ของเลย เฮ้ย แล้วสักสี่ตัวห้าตัวยังดีมาก็ต้องไกล ได้แค่เนี้ยห้าอันได้ตัวเดียว ลันอีกเอ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่เที่ยวใหม่ อย่างนี้ โอ้โหรถจอดตะนูนปะ มาตรงนี้ครับผม สามอัน นี่อันหนึ่งนู่นนู่นเนี่ย เอ้ย ย่องเข้าไป ย่องเข้าไป ย่องเข้าไปมีอะไรย่องเข้าไปไม่มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยย่องย่อง <laughs> มั่ว นี่อ่ะ ดักมั่วๆเช็คไปด้วยเรื่อยๆครับทุกคน พอมัวตั้งใจไม่ได้ดักผมถ้าถ้าผมตั้งใจนะ ผมได้ไม่ถึงสิบอันหรอก นี่มันคือแบบโอ้โหมันเหลือเหลือแล้วมันก็เหลืออดแล้ว โอ้ยดักไม่จะเจอ อื้อหือนี่ไงเรียบร้อย นี่ไง เรียบร้อย เดินออกไปนู่นเลย นี่ นี่ฮะนี่ฮะทุกคน สีเขียวโดน นี่ฮะ โอ้นี่รูอยู่ตรงนี้โอ้ยรูเริ่มเลย ไม่เป็นไรได้แล้ว ไหนอะ สีเหลืองฉัน ไหนวะ คนต้องค่อยๆใจเย็นๆแหละ เอ๊ะถึงนู่นปะโน ไม่ถึงโลก ไหนล่ะ แถวนี้ละมั้ง แถวนี้แหละทุกคน จากนี้ ไม่มีแล้วครับ ลูกอะไรวะลูกเก้า เอา สามอันนี้ได้ตัวนึงก็ยังดีครับผม โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้ว อืม มีสองตัวแล้วเว้ยแปดอัน ก็ พอได้อยู่ นี่รูอยู่นี่อ่ะโอ้ยเสียดาย ดักสองฝั่งก็ดีเลยคุยมันเนี่ยต้องเอาทำอันเลยครับทุกคน หายากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนหนูติด <laughs> เพราะมันมันละ เขี้ยวเลย ดีนะมันเขี้ยวแก้ว่าข้าว <laughs> อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปอีกสองอันครับผม อีกอันนี้อยู่ตรงโคนนี้เลย ตรงนี้แหละ เดี๋ยวต้องขี่รถเครื่องมานะทุกคนอย่างนี้ มาเร็วๆหน่อย ที่ผมดักได้น้อยเพราะผมขับรถรถมารถใหญ่มาแล้วทีนี้มัน เข้าลำออกลำบากครับผมทุกคน ก็เลยว่าดักได้น้อย เดี๋ยวเราจะเอารถแจ๊รถเล็กมานี่แหละแล้วเราจะมา ซัดกับมัน ไม่มีเลย รอยก็เดินเนาะเนี่ยผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่มีเลยเลย สักตัวได้ไหม ดักใกล้ๆกันแหละคนละมุมหรือมันเข้าทางเดียวกันก็ไม่รู้ หรือมันข้ามไปข้ามมาได้มั้ง นี่ โอ้โห เหมือนติดครับหนู ทุกคนแหกจัดข้าวเนี่ยนั่นไง จริงๆใหญ่ไม่ใหญ่แค่นั้นแหละทุกคน โอ้ใหญ่อยู่โอ้โหใหญ่ เนี่ยวอกแล้ว แหกแหกขนาดนี้ก็เรียบร้อยแล้วข้าว โอ้โห อึ๊บ เฮ้ยเอาวะ หวานเจี๊ยบเว้ยสามตัวก็ยังดี แม่แม่งั้นได้สี่นะเนี่ยทุกคน เฮ้ยหนูชุ่มๆเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ชุ่มชุ่มนะ จริง พูดถึงก็ชุ่มนะเนี่ย เพราะเมื่อกี้ก็ลั่นอยู่ แต่รอยไม่ค่อยมีให้เห็นครับ ใหญ่เลย คนเบลอๆดำๆนั่นเลย ไปอีกสองอันสุดท้ายทุกอุ้ยลั่นแล้ว สองอันสุดท้ายครับผมไป กลับบ้านได้เช็คสื่อว่าเช็คหมายผ่านครับผมเดี๋ยวขี่รถเครื่องมากัน นี่ อ้าวรอบนี้ลงอ้อยครับผมมาลุ้นกันฮะทุกคน ดักไหนไม่รู้ด้วย พันไว้ไหนวะ โอ้ยไม่ใช่บ้านตัวเองนี่งงหลงไปหมดเลยทุกคนเอ้ย หลงลูกกระตาหมดเลยเนี่ย พันอ้อยไว้นะ แถวนี้แหละเข้ามาไม่ลึก อ๋อนี่พันไว้ เจอแล้ว ติดหรือเปล่าแค่นั้นละไม่เรียไม่โดนอะไรเลย เราจะไม่เข้ามาแล้ว เดินเข้ามาแล้วก็เอาซะหน่อยสักสองอัน ไม่มั่นใจเลยอ่ะไม่มีร้อยเลย ไม่เลยไม่ดักเยอะเลย เลยถอยออกครับผม ดักสองอันถอยออกเลย มันไม่เหมือนจะไม่มี นี่แล้วก็ดักข้างๆอย่างนี้แหละ ทำไมวะ รอยต่อไหนวะเนี่ย ทุกคนลุ้นกับผมเหมือนกันผมก็ลุ้นเหมือนกัน เอา วะ หึ หึ หึหึ ผมไม่โดนเลยทุกคนไม่มีตัว ครับผม ไม่มีตัวครับผม ไปหมดครับ ได้แค่นี้แหละได้สามตัวครับทุกคน โอเคครับสรุปผลงานผมก็ได้สามตัวทุกคน แล้วก็ใหญ่ใหญ่เลยครับผม สามตัวใหญ่ๆปุ๊กปุ้งเลย เนี่ย ตัวนี้ใหญ่สุดเลย โอ้โหอึ้งเลยทุกคนเนี่ย ไม่ได้ดักเลยมาหาที่ไม่ได้เลยครับทุกคน มันเป็นน้ำทั้งหมดอะทุกคนผมก็เลยไม่รู้จะดักตรงไหน ขนาดดงอ้อยยังเรายังไม่รู้เลยขนาดผมต้องขึ้นไปดักกับดงอ้อยอะผมอะ มันก็ไม่มีนู่นจริงๆในดงอ้อยนี่เงียบไปหมดเลย อ่ะก็ถือว่าสำเร็จอยู่ครับผมได้สามแต้มบิ๊กบิ๊ก นี่ครับผม เอาละได้เรื่องได้ราวอยู่ ไปครับกลับบ้านกันฝากกดไลค์กดแชร์ก็ subscribe นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่แล้วขี่รถเครื่องเจาะเอาครับผม อันนี้เราก็บะมาก็เลยไม่รู้ทางด้วยแล้วก็ไม่เคยมาด้วย เข้ามาอย่างนี้เลย ยังเลยอยู่เลยทุกคนโอ้โหเอ๊ะทำไมมันไปเป็นต้นในนี้มันไปไหนวะ ต้นในต้นในมันไปไหนไปไหนเลยเยอะแยะเลยเกือบถึงทางออกครับผม อ่ะครับผมไป่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ